อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ คารุ มิโตมะ มอยเซส ไครเซโด เมื่อพูดถึงทีมอย่างไบรตันเนี่ย คุณอาจจะนึกถึงชื่อเหล่านี้ก่อนเป็นอันดับแรกๆ แต่เบื้องหลังการเล่นที่ดีของพวกเขานั้น มีชายคนหนึ่งที่นำแท็กติกอันยอดเยี่ยมเข้ามาสู่ทีม และผลักดันให้ผู้เล่นเหล่านี้เจิดจรัสขึ้นมาอย่างที่เห็นกันในปัจจุบัน เรามีโค้ชอิตาลีในพรีเมียร์ลีก ดิเซอร์บี้ได้เปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างในวงการฟุตบอลอังกฤษไป และเขาได้สร้างฟุตบอลที่น่ามหัศจรรย์ขึ้นมา ผู้คนมักพูดว่าคุณไม่สามารถเล่นบอลจากแนวรับได้หรอกในพรีเมียร์ลีก แต่เขาทำได้และทำได้ดีเลยด้วย เป๊ป กวาร์ดิโอลาได้กล่าวถึงดีเซอร์บี้ผู้จัดการทีมไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไว้ได้อย่างน่าสนใจ ทำไมทีมที่ไม่ใหญ่มากอย่างไบรตันกลับมีการเล่นฟุตบอลที่ดุดันและเพลินตาได้ขนาดนี้ และดีเซอร์บี้ได้ติดตั้งแท็กติกประมาณไหนให้กับทีมทีมนี้ เราจะมาดูไปด้วยกันกับ Off The Ball อย่างแรกเราจะลองมาดูการ build up เกมของพวกเขากันไบรตันเนี่ยจะมี formation ที่ลงตัวและมีเสถียรภาพกับแนวทางของดีเซอร์บี้ก็คือ 4-2-3-1 แต่การยืนตำแหน่งมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นในตอนที่เสียงนกหวีดเป่าเริ่มเกม อย่างที่เรารู้กันเทรนด์การขึ้นเกมในช่วงปีหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า build from the back หรือการเริ่มขึ้นเกมจากแนวหลังนั่นเอง และทีมส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบ build up โดยใช้จำนวนผู้เล่นที่น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แต่อิตาเลียนโค้ชคนนี้เนี่ยไม่ได้มองว่ามันเป็นแบบนั้นเสมอไป จะเห็นได้ว่าเขาจัดให้มีกองหลัง 4 คน holding midfield อีก 2 คน รวมถึงใช้โกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันขึ้นเกม เมื่อเราเปรียบเทียบความแตกต่างของแผนของเป๊ป กวาร์ดิโอลา เป๊ปจะใช้ระบบแบบ 3-2 หรือ 2-3 ในการ build up โดยที่ต้องมีการช่วยเหลือจากผู้เล่นด้านบนด้วย ซึ่งดีเซบี้เนี่ยทำต่างออกไป เราจะสังเกตได้ว่าในการยืนของไบรตันนั้นมีผู้เล่นถึง 7 คนในพื้นที่ defensive third ของตนเอง มันอาจจะทำให้ดูยากที่จะมีผู้เล่นในเกมรุกมากกว่าจำนวนผู้เล่นในเกมรับของฝั่งคู่แข่งใช่ไหมล่ะ แต่ในทางกลับกันเนี่ยมันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้ อย่างแรกเลยก็คือมันทำให้ผู้เล่นของไบรตันมี option ในการส่งบอลไปหาเพื่อนอย่างน้อย 2 ช่องทางเลยทีเดียว ซึ่งไบรตันจะมีการส่งบอลกันไปมา 10-15 ครั้งในบริเวณพื้นที่ตรงนี้ มันทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถดิวกับความกดดันของคู่แข่งได้ดี รวมถึงมีการทำลาย shape การยืนของคู่แข่งไปด้วยในตัว รวมถึงเจอช่องทางการจ่ายบอลไปให้เพื่อนเพื่อบุกต่อไปได้อีกต่างหาก เซนเตอร์แบ็กทั้งสองคนเนี่ยมีการส่งบอลที่เยอะมากต่อเกม เลวิสดังเนี่ยมีค่าส่งบอลเฉลี่ยต่อเกมที่ 88.8 สูงมากเป็นอันดับ 2 ของลีกในช่วงเวลาหนึ่งเลยทีเดียว รวมถึงมีความแม่นยำในการส่งถึงประมาณ 90.3%อีกด้วย การมีผู้เล่นในการบิวอัพเกมหลายคนนั้น มันส่งผลให้ทีมคู่แข่งนั้นต้องพยายามขึ้นมา high press ด้วยจำนวนผู้เล่นหลายคนด้วยเช่นกัน เพื่อขึ้นมาปิดช่องทางการจ่ายบอลรวมไปถึงการ man mark แต่การ high press แบบนี้เนี่ยแหละที่ไบรตันต้องการ เพราะจุดประสงค์ของพวกเขาก็คือการสร้างพื้นที่ว่างระหว่างลายตรงนี้ รวมไปถึงการแยกผู้เล่นตัวรุกและผู้เล่นตัวรับของอีกฝ่ายออกจากกัน เราจะยกตัวอย่างหน้าที่ของพวกตัวรุกให้ชัดขึ้นใน part ต่อไปของวิดีโอ แต่การยืนตำแหน่งของพวกเขานั้นก็สำคัญต่อการขึ้นเกมเช่นกัน คือพวกเขาเนี่ยสามารถบล็อกการเล่นของพวก back four ของอีกฝ่าย รวมไปถึงครอบครองพื้นที่ระหว่างลายได้ เพราะงี้ทั้งทีมจะอยู่ในรูปแบบ 2-4-2-2 และมี double box shape อยู่ตรงกลาง ซึ่งมันคือกุญแจสำคัญ เพราะมันเป็นเรื่องยากมากที่ฝั่งคู่แข่งเนี่ยจะสามารถป้องกันผู้เล่นของไบรตันได้ทั้งหมด และต่อให้มีการ man mark เกิดขึ้น ไบรตันก็ยังมีโกเข้ามาช่วยให้เกิดสถานการณ์ 7-6 ได้อีกด้วย การบิวอัพเกมต่อจากนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในการอธิบายแนวทางการเล่นของไบรตัน โดยเริ่มต้นที่ดังนั้นจะเป็นคนเริ่มต้นครองบอล หลังจากนี้จะขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นของอีกทีมเนี่ยคนไหนจะเข้ามา press ใส่เขา ดังก็จะเป็นคนตัดสินใจว่าจะส่งบอลไปที่ไหนต่อ ยกตัวอย่างเช่นมิดฟิลด์ตัวรุกของคู่แข่งจะเป็นคนที่เข้ามา press ใส่ นั่นก็หมายความว่าไครเซโดที่อยู่ตรงนี้จะเป็นอิสระจากการประกบ ซึ่งแทนที่ดังเนี่ยจะส่งบอลโดยตรงไปที่ไคเซโด ซึ่งอาจจะสร้างสถานการณ์ลำบากให้แก่เขาในตำแหน่งตรงนี้ ดังเลยจะส่งบอลให้ไคเซโดในทางอ้อมหรือแบบ indirect แทน โดยอาจจะส่งบอลให้กับผู้เล่นที่อยู่ระหว่างลายที่ drop ตัวลงมาเพื่อส่งบอลไปที่ไคเซโดอีกที เมื่อมีการส่งแบบนี้มันทำให้คู่แข่งเนี่ยเจอเข้ากับสถานการณ์อันตรายทันที และนี่คือหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ทุกครั้งที่ไบรตันมีโอกาสบุกขึ้นมา มันเหมือนเป็นการ counter attack เพราะการส่งบอลแบบง่ายๆเพียง 2 ครั้ง มันเกิดการเคลื่อนที่และมันทำให้คู่แข่งถึง 6 คนถูกตัดขาดจากแผงหลังทันที และมันทำให้เกิดพื้นที่ว่างตรงนี้มากพอสำหรับการสร้างสรรค์การจู่โจมต่ออีกด้วย ในความจริงแล้วการส่งบอลแบบ indirect แบบนี้สำคัญต่อการเล่นของดิเซอร์บี้อย่างมาก เพราะในแทบจะทุกๆ ครั้งของการส่งบอลสัมผัสแรกของ front four เนี่ยคือการส่งบอลกลับมาให้กับผู้เล่นที่มีพื้นที่และพร้อมสำหรับการเล่นบอลต่อไปข้างหน้า เมื่อการบิวอัพผ่านไปแล้ว เราจะมาพูดถึงส่วนสำคัญของไบรตันกันต่อ นั่นก็คือหน้าที่ของแนวรุกนั่นเอง อย่างที่เห็นกันไปก่อนหน้านี้ แนวรุกเนี่ยจะมีระบบการยืนแบบ 2-2 โดยในพื้นที่ตรงกลางส่วนมากเนี่ยจะมีแม็กอลิสเตอร์ เฟอร์กูสัน หรือเวลเบกประจำการอยู่ ส่วนมิโตมะและมาร์ชเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งปีกด้านกว้างทั้งสองฝั่ง trick ของการเล่นก็คือเมื่อ 2 ผู้เล่นที่อยู่ระหว่างลายเนี่ยยืนต่ำและถูกเข้ามากดดันจากเซนเตอร์แบ็กฝั่งตรงข้าม มันจะเปิดพื้นที่ด้านบนตรงกลางเพื่อให้ปีกเนี่ยสามารถตัดเข้ามาเล่นด้านในและบุกผ่านตรงกลางไปได้ ในเวลาต่อมาถ้าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยเลือกที่จะอยู่ต่ำเพื่อป้องกันพื้นที่ตรงกลางไบรตันก็จะหันกลับมาเล่นในพื้นที่หลังเส้นกลางสนามแทน แต่ในการยืนตำแหน่งของ front four นั้นก็ไม่ได้ fix เหมือนเดิมตลอด และยังมีการหมุนเวียนตำแหน่งหรือสร้างการ overload ในบางพื้นที่ เพื่อล่อให้คู่แข่งเนี่ยเสียตำแหน่งแล้วก็วิ่งตัดผ่านไปได้เช่นกัน มันจะเข้าใจง่ายขึ้นถ้าเรามองและแยกพื้นที่นี้ออกเป็น 2 พื้นที่ ในแต่ละพื้นที่จะมีผู้เล่นประจำการอยู่อย่างน้อย 2 คน โดยพื้นที่แรกเนี่ยคือพื้นที่ระหว่างลาย และอีกพื้นที่หนึ่งเนี่ยก็คือลายการป้องกันของคู่แข่งที่ไบรตันเนี่ยต้องหาทางเคลื่อนที่ผ่านไปให้ได้ ส่วนมากการยืนเนี่ยก็คือจะมีผู้เล่นที่เล่นตรงกลางในพื้นที่นี้ และตัวปีกเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า และได้เปรียบมากกว่าในการบุก และในบางสถานการณ์เวลเบกและแม็กอลิสเตอร์เนี่ยจะดันขึ้นไปสูงเพื่อบล็อกตัวฟูลแบ็กและเปิดพื้นที่ว่างตรงนี้ เพื่อให้ตัวปีกทั้งสองฝั่ง drop ลงมา มันคือวิธีการที่ยอดเยี่ยมและแก้รูปแบบการบล็อกของพื้นที่ตรงกลางที่ไบรตันมักเจออยู่บ่อยๆ เพราะการเคลื่อนที่แบบนี้มักสร้างพื้นที่ว่างในการบุกในบริเวณหลังฟูลแบ็กหรือไม่ก็ตรงบริเวณหลังเซนเตอร์แบ็กเพื่อให้วิ่งตัดขึ้นไปรับบอลจากการแทงทะลุและบุกต่อขึ้นไปนั่นเอง และแน่นอนคารุมิโตมะคือผู้เล่นที่อันตรายที่สุดของไบรตัน ในเวลาที่มีช่องเปิดให้วิ่งเข้าไปเล่นเกมรุก skill ในการเลี้ยงและการจ่ายบอลของเขาสามารถช่วยทีมได้อย่างมากมาย เมื่อเราขยับขึ้นมาดูในพื้นที่สูงของสนาม การบุกของทีมเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาต้องการจะบุกไปฝั่งไหน โดยจะมีการหมุนเวียนตำแหน่งอย่างชาญฉลาด และสร้างการ overload เพื่อบุกใส่คู่แข่ง เริ่มแรกสมมุติว่าเราเริ่มบุกจากฝั่งขวา กองหน้าจะ drop ตัวลงมา และมาร์ชเนี่ยจะหุบเข้ามาด้านในเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กับฟูลแบ็กเติมขึ้นมาได้ และเมื่ออยู่ในตำแหน่งแบบนี้หนึ่งใน holding midfield เช่นโกรสเนี่ยจะสามารถขึ้นมาเติมตรง backline เพื่อทำให้ไบรตันมี front four และสามารถบล็อกกองหลังคู่แข่งได้ และนี่มันดูเหมือนว่าการยืนเป็น double box shape ตรงกลางเนี่ยจะหายไป แต่มันสามารถกลับมาถูกเติมเต็มใหม่ได้ด้วยการที่ฟูลแบ็กอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเข้ามายืนคู่กับ holding midfield อีกคนนั่นเอง ทั้งหมดนี้หมายความว่าทั้งทีมเนี่ยจะต้องช่วยกันหมุนเวียนบอล โดยที่ผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะต้องประจำการตำแหน่งกันอย่างเหมาะสม เพราะระบบโครงสร้างการยืนนั้นสำคัญมากๆ และไม่จำเป็นว่าใครคนใดคนหนึ่งจะต้องประจำตำแหน่งนั้นโดยตรงเสมอ เพราะทุกคนสามารถหมุนเวียนตำแหน่งกันได้ และตราบใดที่ Double Box Shape ยังอยู่ ไบรตันก็จะสามารถสร้างสรรค์ความอันตรายใส่คู่แข่งได้เรื่อยๆ และพอเห็นแบบนี้เนี่ยในพื้นที่ Final Third การยืนมักจะเป็นแบบ 2-2-2-4 หรือแม้แต่กระทั่งเป็น 2-3-5 ก็ได้ ในตอนนี้ดีเซอร์บี้กำลังพาไบรตันเข้าสู่การแข่งขันแย่งพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอย่างเข้มข้น ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทีมทีมนี้สร้างผลงานในซีซั่นนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม และเหมาะสมสำหรับการเตะบอลทั่วยุโรปอย่างไม่ต้องมีข้อกังขาใดๆ ต้องมารอดูกันว่าพวกเขาจะสามารถทำมันได้สำเร็จหรือไม่เมื่อฤดูกาลนี้ปิดตัวลง ขอขอบคุณบทวิเคราะห์ทั้งหมดจาก Channel Football Meta ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Off The Ball ขอบคุณครับ